ทองคำเนี้ยเขาเอามาจากไหนนะคะ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง เคยได้ยินมาก่อนนะว่ามีการร่อนทอง มันได้ทองจริงๆเหรอคะ วันนี้ออโรราของเรามีคำตอบไปดูกันเลยค่ะ Oh my god ทองคำนะคะเป็นธาตุเคมีมีสัญลักษณ์นะคะคือ AU นั่นเองมาจากภาษาละตินนะคะ นั่นก็คือ aurum นั่นเองค่ะ เป็นธาตุโลหะ transition นะคะที่มีเนื้อสีทองมันวาว และก็เนื้ออ่อนนุ่ม สามารถนำไปยืดแล้วก็ตีเป็นแผ่นได้นั่นเองค่ะ ซึ่งทางกรมทรัพยากรธรณีค่ะ เขาได้มีการแบ่งนะคะ การเกิดของแร่ทองคำเอาไว้ 2 แบบด้วยกัน แบบแรกนั่นก็คือแบบปฐมภูมิ และแบบที่ 2 นั่นก็คือแบบทุติยภูมิ หรือว่าลานแร่นั่นเองค่ะ แบบปฐมภูมิคือกระบวนการทางธรณีวิทยาที่มีการผสมทางธรรมชาติ จากน้ำแร่ร้อนผสมผสานกับสารละลายพวกซิลิก้าทำให้เกิดการสะสมตัวของแร่ทองคำในหินต่างๆ เช่นหินอัคนี หินชั้น และหินแปร มีการพบของการฝังตัวของแร่ทองคำในหินนั่นเองค่ะ แบบทุติยภูมิหรือว่าลานแร่ คือการที่หินที่มีแร่ทองคำแบบปฐมภูมิ ได้มีการสึกกร่อน และถูกน้ำพัดพาไปสะสมตัวในที่แห่งใหม่ เช่นตามเชิงเขาลำห้วย หรือในตะกอนกรวดทรายในลำน้ำนั่นเองค่ะ หรือสายแร่ที่แทรกอยู่ในหินนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านั่นเองค่ะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในประเทศไทยของเรานี้มีแหล่งที่ค้นพบทองคำที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ แหล่งแร่ทองคำปฐมภูมิในไทย ได้แก่ แหล่งโต๊ะโมะจังหวัดนราธิวาส แหล่งเขา 30 จังหวัดสระแก้ว แหล่งชาตรีเขาโป่งจังหวัดพิจิตรจังหวัดเพชรบูรณ์ แหล่งดอยตุงบ้านผาฮีจังหวัดเชียงราย แหล่งเขาพนมผาจังหวัดพิจิตรค่ะ ส่วนแหล่งแร่ทองคำทุติยภูมิในไทย ได้แก่ แหล่งบ้านป่าร่อนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แหล่งบ้านนาล้อมจังหวัดปราจีนบุรี แหล่งบ้านทุ่งหัวจังหวัดลำปาง แหล่งในแม่น้ำโขงจังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย และแหล่งบ้านผาช้างมูบจังหวัดพะเยานั่นเองค่ะ โดยลักษณะที่พบโดยส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ หรือว่าทรงคล้ายกิ่งไม้นั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้เมื่อเราทราบแหล่งที่มาของแร่ทองคำกันแล้วนะคะ ทุกคนอยากรู้ไหมว่า แล้วแร่ทองคำนี้สามารถแปลงเป็นรูปพรรณได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะนำทองคำที่หาได้จากธรรมชาติ ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 99.9% หรือ 100% นำมาผสมอัลลอย 3.5% จากนั้นนำมาหลอมที่จุดเดือดหลอมเหลว 1,064 องศาเซลเซียส และจุดเดือด 2,970 องศาเซลเซียสค่ะ จากนั้นเทใส่บล็อกค่ะ นำแผ่นทองไปรีด นำลวดมาดัดเป็นวงกลม เชื่อมให้ติดกันสักนิดค่ะ ตะไบให้มีความเงา ก็แล้วแต่ดีไซน์ที่อยากจะประดิษฐ์ได้เลยนั่นเองนะคะ แต่เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมาทำความสะอาดกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ ลงยาสักนิด ซึ่งต้องบอกเลยว่าทุกขั้นตอนนะคะ ต้องใส่ใจในรายละเอียดมากๆเลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาสวยงามแบบนี้น่าเป็นเจ้าของมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กว่าเราจะได้สร้อยสักเส้น หรือแม้แต่กำไลสักชิ้นนะคะ ต้องพิถีพิถันในรายละเอียดทุกๆชิ้นจริง ๆ ค่ะ ซึ่งเราตั้งใจผลิตทองคำที่สวยงามให้กับทุกคนได้เป็นเจ้าของกันนั่นเองค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเป็นเจ้าของกับสร้อยรูปพรรณสวยๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยที่เว็บไซต์ www.aurora.co.th นั่นเองค่ะ หรือว่าทุกช่องทางออนไลน์ของ Aurora นั่นเองค่ะ ทั้งนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากเรานั่นเองค่ะ ส่วนในครั้งหน้ารายการ Oh My Gold เราจะมาพร้อมกับข้อมูลอะไรนั้น ติดตามดูให้ดีค่ะ